อันนี้มาละ อันนี้มาหาเรื่องเองแต่เรารีบไปดีกว่า
無理しないで。
ไปละ เอ้ย มึงมาไงเนี่ย มึงมาไงเนี่ยฮะ มึงมาไง มึงมาไง มึงมาไง
もうすぐ戦闘区域です。モビルスーツ隊は
รอมานานแล้วครับ
出撃の用意を。
อุตส่าห์แต่งสี แอลไกม์มาร์คทูไว้ ในที่สุด พี่เขาก็ได้ buff สักที <laughs> หลักๆก็ buff เพิ่มปืนกับมี armor แหละ แต่ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องถือ beam saber เอ้ย beam เซต้าล่ะจะเอามาใช้ beam saber แบบยาวใช่ไหม ไม่ใช่เสมอไป ส่วนหนึ่งก็ใช่ แต่เคล็ดลับมันอยู่ที่การใช้อาวุธให้คุ้มค่านะฮะ อย่าเพิ่งคิดว่าแบบ เอ้ย หุ่นมันมี armor แล้วไปไล่ฟันเขาได้ เลยเอาดาบเซต้ามา อันนั้น ไม่ใช่เสมอไป จำไว้เสมอว่า Z2 เนี่ยเป็นหุ่นยิงนะครับ ที่เมื่อก่อนมันต้องหยิบแต่ไอ้
制圧確認。
บาซูก้าลูกปลายมันก็เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ทำ damage ได้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ไม่ทันอะไร มีคนหาเรื่องละ โอ้มีคนโดนแล้วล่ะ อันนี้มาละ อันนี้มาหาเรื่องเองแต่เรารีบไปดีกว่า
無理しないで。
ไปละ รีบลงไปข้างล่างเลย มีสิทธิ์จะโดนล้วงสูงมาก โอเค รอด อุตส่าห์มาแวะยืนข้างบนแป๊บหนึ่งเอง คนพวกนี้นี่ไม่ยอมให้เราแบบสบายใจสักแป๊บหนึ่งเลย โอ้บุญหมดก่อน เดี๋ยวช่วยข้างบนต่อ เรามีเอ็นแมทด้วยนี่หว่า โอ้ ฆ่าก็พอฆ่าได้แหละ
モビルスーツの装甲が
สวัสดีครับพี่ โอ้ย
これが
อันนี้ผมเฉยๆพี่ เฮ้ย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 เกือบแล้วกู เกือบแล้วกู
頼もしいですね。
แกทำให้ฉันต้องยิงปืนจริงๆ
モビルスーツ
พี่เหลือเก็บให้ด้วยพี่
めげずに行きましょう。タマです。
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย หนูเพิ่งลงมา แล้วพี่ก็แม่งบังปืนกูแล้วครับ
味方が敵モビルスーツを
ขออนุญาตนะครับปืนพอดีปืนมันทะลุได้ครับเลยต้องยิง <laughs> พี่ยิงไปพี่ยิงไป
でも
เฮ้ยใครมา
やりようはあります。
โอเบรอนโอเค โอเบรอนไม่กลัวครับผมลอยเลยลอยเลย โอเค หลักการก็ง่ายๆเราเอา beam stun มาเพื่อเราเอา beam เซต้ามาเพื่อยิง stun ต่อเนื่อง
味方が
อย่างเดียวเลยแค่นั้นแหละ
撃破。
ก็ในเมื่อมันยิง stun ต่อเนื่องได้มีปืนยิงรัวแล้วมันก็ทำให้เราสามารถรีด damage จากการยิงได้มากขึ้นไง หนึ่งที หนึ่ง มึงเคาน์เตอร์มึงฟันมาแต่ไกลโหขนาดนี้กูเคาน์เตอร์สิครับพี่ มีใครเอาไหมขอนะ กูเตือนแล้วกูเตือนแล้วนะ <laughs> กูเตือนแล้วนะ เตือนไปก็ไม่ได้ยินหรอกเขาไม่มีใครรู้ ไม่ใช่แค่รังหุ่นนะครับที่มีปืนรัวนี่ก็มี ไม่โดนเลย โดนหรออุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ย
味方機が撃
ไม่แคร์อะไรกูนักหนาเนี่ยไอเดเวอร์เทคเนี่ยฮะ อย่าให้ใช้มุกนั้นนะ รอก่อน รอก่อน ที่หายแล้วไม่โดน อันนี้ไม่โดนจริงจัง
損傷増加。
เออ
無理し、中継地点を奪われました。
ตัดยิงเลยพี่ยิงเลยพี่ตามสบายพี่ตามสบาย
脱出して。
สวย
スーツを撃破。
แต่นั่นแหละหุ่นเรามี armor มี
味方機が撃墜。
ปืนยิงรัวแต่ หุ่นเราก็ยังเอ้ย
奪われました。
มึงมาไงเนี่ยมึงมาไงเนี่ยฮะมึงมาไงมึงมาไงมึงมาไง แวบหลังก่อนแวบหลังก่อน โอ้ยมีคนตามมาแล้วหลบโอเค เพราะฉะนั้นก็หาที่ยิงดีแต่ปืนเราโคตรเป็นหุ่นที่ยิงโคตรไกลเลยเพราะฉะนั้นก็ อย่าไอ้นี่เลยก็พอเอ้ยได้ข่าวว่าไม่มีพี่ไม่มี armor พี่ <laughs> ไม่มี armor เอ้าทำไมกูจิ้มแล้วมันไม่ตายวะ เกม
めげずに行きましょう。タマです。
สวัสดีครับพี่ โอ้โหแม่งบังกันหมดเฮ้ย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 พี่อย่า โอ้โหกูตกใจเลยเกือบทำหุ่นสีดาวกูเสียชื่อละ โอ้โอ้หลังหลังหลังพี่หลัง ปิ้วปิ้ว เดี๋ยวรอโอ้โหพี่กูกำลังจะบอกให้พี่รอโอ้แย่แล้วครับ
ました。
โอ้มึงเลือกเอได้ถูกคนมาก เดี๋ยวอยู่ข้างบน ขออนุญาตทำการแคมป์ยิง เฮ้ยทำไมฝั่งนั้นผมมันน่ารักจังเลยวะมี G04 ทั้งสองตัว
敵エースが戦線に復帰。注意して。
ไม่ใช่นี่ว่ะ นี่มัน G05 ไม่งั้นพี่ไม่มี armor หรอก ปั่นเลยแล้วกัน เฮ้ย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 ตกใจอยู่ดีๆมาบังปืนกูเฉย แปลง ยิงข้างบนก่อนข้างบนก่อน เดี๋ยวก่อนกูควรจะยิงใครก่อนดี ควรจะยิงเอสใช่แต่เอสอยู่ไหนอยู่นู่น
私たちのエースはまだ負けてません。
ไม่โดนแม่งอยู่ข้างๆนี่ เดี๋ยวช่วยพี่ช่วยพี่ ช่วยแล้วช่วยแล้วเอ้ยเอสดีเอสที่เก็บได้ดีมากเก็บได้ดีมากพี่ผมเอสน่ารักมาก เรียบร้อยลาดได้ อุ้ย <laughs> เสียงหลงเลยเสียงหลงเลยแล้วใครมันกูล้มวะ โอ้โหกิมมัวกิมมัวกิมมัวไม่เป็นไรกูไม่ได้ฟันอยู่แล้ว เอาปืนยิงหยอดหยอดเรียบร้อย อ้าวเหี้ยแย่งเอสอีกแล้วอุ้ยใส่ไม่ดีเลยเราเนี่ย ชอบแย่งเอสฆ่าเนี่ยฮะทำไมตอน ให้ฆ่าปกติไม่ฆ่าฮะ โอ้กูคิดว่ากูไม่รู้เลยอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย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 ปืนต่อต้านอากาศยาน
戦線に復帰。
ดีที่ไม่เจ็บมากอ้าวใครแม่งไปถ่ายหวายให้เอสวะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน รู้สึกว่าต้องได้เล่นข้างบนแล้วล่ะ อยู่แถวนี้แหละ รอเล็งเอสเป็นหลัก
急いでフォロー。
ไม่ทัน
作戦残り時間1分。油断せずこのまま押し切っちゃいましょう。
โอ้จะรอดไหมเนี่ย โอ้ด่านมันก็แหลกมาก แป๊บนึงนะพี่ถอยมาถอยมาถอยมา
味方機が撃墜。
ไม่กิ้งไม่กิ้งไม่กิ้ง ทันหรอวะไม่ทันจิบหายละเอสหนีสิครับเอส รอพ่อตัดลิฟต์เหรอครับเอส เอสเอสไอ้เหี้ยเอสตายแล้วครับ สวัสดีครับผมมี armor แล้วครับโอ้ยฟันสองตัวฟันสองตัว
損傷増加。
จิ้มจิ้ม แม่งไม่ติดหรอกแม่งหายมาตาก่อนไม่เป็นไรเราใช้สูตรนี้ นี่เราต้องมี armor เรามี armor แล้ว อุ้ยเหี้ยไม่ทันแหละแต่ไม่เป็นไรจะดาละโอ้อย่างน้อยแอลกายรอบนี้ได้ปาดคนมันๆแล้วอะ
作戦時間終了。
ปาดนี่แค่เอาไว้จังหวะที่แบบเหมือนเมื่อกี้ไฟมันบังคับ แต่ไม่ได้แบบว่าเอาไปไล่ขนาดนั้นนะ ไล่ได้แต่พอประมาณ โอเครอบนี้ไม่มีเหลืองก็เลยสบายใจ <laughs> มีแต่แดง2ตัวแต่รอบนี้แบบว่ากว่าจะยิงตันได้นี่คือแหลกนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรตัวเราเน้นยิงอยู่แล้วไม่ได้เน้นฟันขนาดนั้น
今回の戦闘報酬です。
แต่ตัวเล่นโคตรมันเลยนะแต่ปรับมี armor กับปืนรัวเข้ามา